สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน พบกับช่องรุ่งทิพย์ ชาแนล เช่นเก่าเช่นเดิม แล้วก็เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ รุ่งทิพย์มีโอกาสมา นมัสการกราบไหว้ขอพร อ่า พระที่ วัดป่าศรีมงคลนะคะ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ รุ่งทิพย์ก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ เชิญชมไปด้วยกันนะคะทุกคนเนาะ วันนี้เราก็มี บรรยากาศ ในวัดมาฝากทุกคนนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น อ่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระนอนนะคะ พระนอน สง่างามมากเลยนะคะสวยงามเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า พระพุทธรูปพระพุทธรูปปางนี้ก็จะเรียกว่า ปางมารวิชัยนะคะ อ่ะเดี๋ยวรุ่งทิพย์พาชมชมไปด้วยกันนะคะ เชิญชมไปด้วยกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น พญานาคนะคะเนาะ อ๋อเชิญชมไปด้วยกันเดี๋ยวรุ่งทิพย์พาพาชมไปเรื่อยๆนะคะอ่ะรับชมไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อืม พญานาคนะคะอ่าพญานาคเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนที่นี่คือ วัด ป่าศรีมงคล อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อ่ารุ่งทิพย์ก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ อ่าบรรยากาศก็จะ ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ อ่า บรรยากาศก็ เชิญชมไปด้วยกันนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกัน รุ่งทิพย์เคยมาแล้วนะคะเคยมาแล้วแต่ว่า ก็ มาอีกเนาะวันนี้นึกอยากจะ ไหว้พระนะคะนึกอยากจะกราบไหว้ขอพรเนาะ อืมก็เอา ความ สวยงามนะคะ อ่า ความวิจิตรการตามาฝากทุกคนทุกท่านเนาะเพราะว่า <coughs> เรามาเราก็เอออยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ อนุโมทนาสาธุบุญ ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฆ้องนะคะคือว่าฆ้องเนี่ย อ่าก็เขาจะจะบอกอยู่ว่าเวลาเราทำบุญใช่ไหม เราทำบุญให้ให้ให้ตีฆ้อง ตีฆ้อง อ่าตีตีฆ้องร้องป่าบอกสวรรค์ตีฆ้องด้วยนะลูก ตีฆ้อง ได้ค่ะ ตีเลยจ้าตีเลยนะคะอ่าเวลาเราทำบุญเราเราจะตีฆ้องแล้วก็เป็นการบอกกล่าว อธิอธิษฐานเอาแล้วก็ตีจ้าเอาเลยนะคะ อ่าเป็นการตีฆ้องบอกกล่าว นะคะ อ่า เราทำบุญเราก็ รุ่งทิพย์ก็เอามาฝากทุกคนนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ อืม มี ซี เอ็ม ซี ด้วยนะ คุณ จักรภพ อืม บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ เนี่ยนะคะ สวยงามนะคะ รุ่งทิพย์ก็บรรยากาศกราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภนะคะ ขอความ เจริญรุ่งเรือง สวัสดิ์พิพัฒน์มงคลให้แก่ทุกคนทุกท่านนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ ขอให้ความโชคดีจง จงบังเกิด แก่ทุกคนทุกท่านนะคะที่ เห็นคลิปนี้นะคะเนาะ อืม คุณจิ๊บก็มาฝาก ทุกคนเช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะพานบายสีนะคะทุกคนเนี่ยพานบายสีที่ว่า เป็นใบตองนะ ดูสิก็ทำ ก็สวยงามเนาะค่ะเนาะเออ อ๋อเนี่ย สวยงาม ลุงจิ๊บก็เอา มาฝากนะคะ พญานาคก็หลายตนอยู่เนาะ อืม นี่นะคะ เนี่ย เชิญชมไปด้วยกันอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ โอ้โหรูปฆ้องดังด้วย อ่าฆ้องนะคะถ้าเราลูบนะ ก็จะดัง ดังนี่คือคำอธิษฐานของเราจะสำลิดผลนะคะ ดีดีดีรูปฆ้องดัง นะคะดีมากเลยนะคะ รูปฆ้องดัง ก็จะ ดีนะคะคำอธิษฐานของเราก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะว่าถ้าเราลูบฆ้องดังเนาะก็คือการ บอกกล่าวเล่าแจ้งว่าเราทำบุญ ทำกุศลนะคะเรา ก็อธิษฐานว่าเราอยากได้อะไรสิ่งไหนเราก็ลองลูบฆ้องอธิษฐานดูนะคะ โอ้โห โน่น พ่อบ้านพ่อบ้านของเรานะคะลูบดังใหญ่เลยนะคะ อ๋อเนาะอืม โอเคเลยเนาะเสียงลูบฆ้องนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ แก้ว สวยงามนะคะอ่ะ สวยงามมากๆเลยอันนี้พระพุทธรูปนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะทุกคนรุ่งทิพย์ก็เอาบรรยากาศมาฝาก มาฝากทุกคนทุกท่านเนาะอืม อธิษฐานเอาลูกนั่งอธิษฐานเอานั่งอธิษฐานเอาแบบว่าขอพรขอพร ขอพรหลวงพ่อเนาะ เราจะได้ต่อไปเราจะได้แต่โชคดีเนาะมีความสุขนะคิดหวังสิ่งใดก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเออ ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาสู่ ชีวิตและครอบครัวนะคะกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเหมือนกันนะคะอนุโมทนาสาธุบุญสาธุบุญด้วยกันเลยนะคะอ่ารุ่งทิพย์ก็เอามาฝากมาฝากทุกคนนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเนาะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ก็เอามาฝากทุกคนทุกท่านนะคะ สาธุบุญด้วยกันเพราะว่า
สาธุ
อืม อ่าเดี๋ยว ค่าน้ำค่าไฟ หนูใส่แล้วใช่ไหมลูก อืมนะคะ อ่า ก็รุ่งทิพย์ก็เอามาฝาก ทุกคนทุกท่านนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เนาะเนาะ สวยงาม นะคะ อืม สวยงาม มีคำอธิษฐานด้วยนะคะ อ่ามีคำอธิษฐานถวายโน่นถวายนี่เนาะ เอ่อระฆังมีคำอธิเอ่อคำถวายระฆังเงินระฆังทองก็มีเนาะ คำอธิษฐานระอ่าถวายระฆังใช่ไหม ดูนะคะเนี่ยเพิ่นจะบอกว่า ขออนุญาตอ่านนะคะข้าพเจ้าเนาะ ขอร่วมถวายระฆังเงินระฆังทองเพื่อเป็นสิริมงคลขอให้ข้าพเจ้ามีชื่อเสียงโด่งดังร่ำลือระบือไกลขอเทพาอารักษ์โปรด ประทานพรให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมา สมความปรารถนาทุกประการนะคะอืม อานิสงส์ของการถวายระฆังเนาะ เพิ่นก็จะมีบอกนะคะเพิ่นก็จะมีมีคำบอกคำ อ่าคำกล่าวนะคะ รุ่งทิพย์ก็เอามาฝากทุกคนทุกท่านนะคะ อ่า บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เนาะ ชมไปด้วยกันนะคะ ชมไปด้วยกันเนาะอ่า เดี๋ยวรุ่งทิพย์จะลอง เสี่ยงเซียมซีดีดูดูนะคะ เดี๋ยวรุ่งทิพย์จะลองเสี่ยงเซียมซีดูนะคะเพราะว่ามีเซียมซีอยู่เนาะ เดี๋ยวขอโชคขอลาภกับ ท่านดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ อืม ขอโชคขอลาภกับท่านดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เซียมซีเนาะ มี มี มีไหด้วยนะคะ มีไหด้วยนะ ขอล้วงไหก่อนนะคะ สาธุ สาธุ อ่า ลูกขอ ลูกขอ เอ่อ ขนมไทยนะคะ ขอขนมไทยวันที่ ขอขนมไทยวันที่ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ อ่า ขอเลยนะคะ อ่า ตัวแรก ตัวแรก ตัวเลขเลขห้านะคะ ตัวแรกเลขห้าเนาะ
เลขที่เท่าไหร่
เอ่อ ตัวนี้เลข แบบว่าไม่ชัดเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เลข เลขอะไร เจ็ดไหม
ไม่เห็น
อ๋อ ตัวนี้เลขเจ็ดนะคะ ตัวนี้เลขเจ็ด ตัวนี้เลขเจ็ดนะคะ ตอนแรกเลขห้า แล้วเลขเจ็ด อ่า ตัวนี้เลขหนึ่งนะคะ เออ ห้าเจ็ดหนึ่งนะคะ อ่า รุ่งทิพย์ได้ห้าเจ็ดหนึ่งนะคะ
อันอันนี้หกไหม
หกสอง
อ่า อ่า รุ่งทิพย์ก็ ขอ
เจ็ด ที่กลับหลัง
หนึ่ง
แล้วก็หนึ่ง
หนึ่ง
รุ่งทิพย์ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ